สี่ ขั้นตอนการนำส่งคลิปของแพลตฟอร์ม TikTok ครับโค้ชแชมป์นะครับ วันนี้โค้ชแชมป์จะมาแบ่งปันขั้นตอนการส่งคลิปทั้ง สี่ ขั้นตอนนะครับของระบบ TikTok นะครับ ก่อนอื่นนะครับ กดติดตามและกดหัวใจให้กับโค้ชแชมป์ด้วยนะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เมื่อคุณทำคลิปของคุณเสร็จนะครับ TikTok จะนำส่งคลิปของคุณนะครับไปที่ผู้ติดตามของคุณทั้งหมดนะครับ ระบบจะดูว่าผู้ติดตามทั้งหมดนะครับ มีการดูคลิปจบกี่ครั้งนะครับ กี่คนดูคลิปจบนะครับ แล้วก็กดหัวใจกดคอมเมนต์ กดแชร์ให้กับเพื่อนมากแค่ไหนครับ ต่อจากนั้นเขาจะนำส่งไปในขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือขั้นตอนที่ตรงกับหมวดของคลิปของคุณนะครับ เช่น วันนี้คุณทำคลิปสนุกสนานทำคลิปการศึกษานะครับ ส่งไปหาคนที่ดูคลิปประเภทนี้นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนที่มีคนดูมากขึ้นนะครับ เช่นกันนะครับ เขาจะดูว่ามีคนดูคลิปจบนะครับ กดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์ไปให้เพื่อน รวมถึงการกดติดตามนะครับ ถ้ามีจำนวนเยอะนะครับ เขาจะส่งไปในขั้นตอนที่ สาม ต่อไปครับสำหรับขั้นตอนที่สามนะครับ จะเป็นขั้นตอนที่มีคนดูมากขึ้นนะครับ มากกว่าขั้นตอนที่ หนึ่ง และ สอง อย่างแน่นอนนะครับ ก็คือขั้นตอนที่เขาจะส่งไปหาคนที่กำลังออนไลน์อยู่ใน TikTok ทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ดูคลิปคุณนะครับ ถ้าคนเหล่านั้นชอบ มีการกดหัวใจ มีการดูคลิปจบ มีการกดคอมเมนต์ แล้วก็แชร์รวมถึงการติดตามคุณนะครับ เขาจะส่งไปที่ขั้นตอนสุดท้ายครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เรียกว่าคลิปของคุณเป็นไวรัลแล้วนะครับ อาจจะเป็นหลักแสนถึงหลักล้านได้เลยนะครับ ก็คือขั้นตอนที่สี่นะครับ เป็นขั้นตอนคือเป็นลักษณะ for you page นะครับ ก็คือส่งไปที่คนจำนวนมากเลยครับใน TikTok นะครับ ซึ่งก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ แสดงว่าคลิปของคุณจะต้องได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จะยกเว้นแค่เรื่องเดียวนะครับ ถ้าคุณเป็นช่องใหม่นะครับสำหรับ ห้า คลิปแรกของคุณนะครับ คุณจะได้รับสิทธิพิเศษนะครับ ห้า คลิปแรกของคุณนะครับ เป็นข้อยกเว้นของ TikTok นะครับ เขาจะมีการอัปโหลดนะครับ ไปให้ผู้คนมากมายนะครับ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปตรงหมวดกับคุณนะครับ ดูว่าคลิปของคุณได้รับความนิยมขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตั้งใจดีๆนะครับสำหรับคนที่เปิดช่องใหม่นะครับ คลิป ห้า คลิปแรกนะครับสำคัญมากๆนะครับทำให้คุณสามารถเจริญเติบโตใน TikTok ได้แต่ครั้งแรกแม้คุณจะยังไม่มีคนติดตามเลย แม้แต่ครั้งเดียว ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รู้ด้วยนะครับ